ทำไมจัดงานวันเกิดสักปีไม่ได้เหรอครับ วันนี้เนี่ยผมเรียนมันหนักมาก อยากจะขึ้นห้องไปพักแล้วอะ เอาไว้ถ้าคุณแม่มาก็ค่อยบอกก็ได้ว่าวันนี้ผมไม่ค่อยสบาย โอ้ยไม่มีอารมณ์จะปาร์ตี้กับใครหรอกนะครับ
นี่วันเกิดคุณแม่เลยนะมาวิน เสียสละให้แม่วันหนึ่งไม่ได้เลยหรือไงฮะ แล้วเมื่อไหร่คุณแม่จะมา นี่พวกเรารอจนเหงือกแห้งไปหมดแล้วนะ โอ้ยอยากจะรีบกินข้าวรีบตัดเค้กรีบเข้านอน ฉันก็ต้องมีงานมีการทำเหมือนกัน ทุกคนรีบกินข้าว แล้วก็รีบเข้านอนกันก็ได้ค่ะ พอดีเมื่อกี้คุณนายมอร์แกนเพิ่งทักมาบอกนะคะ ว่าวันนี้คงมาร่วมงานวันเกิดไม่ได้ เพราะว่า รู้สึกเหนื่อยนะคะ รู้สึกเพลียก็เลยนอนไปแล้ว
คุณแม่เป็นอะไรหรือเปล่า ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอคุณแม่เลย อีกอย่างกินข้าวปกติคุณแม่ก็จะมากินด้วย แต่คราวนี้ก็ไม่เห็นมากิน ไปเรียกคุณแม่มา วันนี้วันเกิดคุณแม่นะ
นั่นน่ะสิ วันนี้วันเกิดคุณแม่ เจ้าภาพจะไม่มางานวันเกิดตัวเองได้ยังไง เหนื่อยแค่ไหน ทุกปีเราก็จัดแบบนี้ให้ตลอด แทนที่วันนี้จะพักทั้งวัน แล้วก็มาปาร์ตี้ตอนเย็นกันทีเดียว ดูสิทำไมคุณแม่ทำแบบนี้ เฮ้ยไม่น่ารักเลย ลูกๆเนี่ย อุตส่าห์รวมตัวกันได้ทั้งที คุณนายทราบค่ะ ว่าทุกๆคนเนี่ยต้องบ่นกันแบบนี้ คุณนายมอร์แกนก็เลย ให้คริสตัลเนี่ยโอนเงินให้แต่ละคนคนละ สองหมื่น บาทเพื่อเป็นการขอโทษ ยังไงก็ ฝากขอโทษทุกคนแทนคุณนายมอร์แกนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยคุณนายคงเหนื่อยจริงๆ คงมาร่วมงานวันเกิดไม่ได้ เอาเป็นว่าคราวหลังเนี่ย เราค่อยจัดงานวันเกิดย้อนหลังแล้วกันนะคะ แหมก็แค่เสียเวลานิดนึงเองใช่ไหมคะทุกคน อีกอย่างเนี่ยคุณแม่เหนื่อยก็ให้คุณแม่พักเถอะ เราเนี่ยก็กินข้าวให้เสร็จแล้วก็ขึ้นไปพักผ่อนกันดีกว่าค่ะ ใช่ไหมคะ ทุกคน
ผมก็ว่างั้นแหละ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมต้องไป เอ่อ อ่านหนังสืออ่านหนังสือต่ออ่ะ ไม่เป็นไรหรอก เอาไว้จัดงานวันเกิดล่วงหน้าให้คุณแม่ก็ได้ครับ ผมไม่รีบเหมือนกัน ยังไงมื้อนี้ผมก็ไม่ร่วมโต๊ะด้วยละกัน ผมรีบขึ้นไปบนห้องนะ โทษที พวกแกสองคนเป็นบ้าอะไรกัน ฮะ นี่แค่คุณแม่โอนเงินให้สองหมื่น ถึงกับเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยหรือไง อีกอย่างหนึ่งเรายังไม่รู้เลยคุณแม่ไม่สบายหรือเปล่า คริสตัล ได้พาคุณแม่ไปหาหมอหรือยัง ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยเจอคุณแม่เลย เธอยังไม่ได้ตอบฉันเรื่องนี้เลยนะ
คุณนายมอร์แกนไม่ได้เป็นอะไรค่ะ แค่เหนื่อยจากการทำงานจริงๆ ช่วงนี้เนี่ยมีหลายสาขาที่ยอดขึ้น ยอดพุ่ง ก็เลยต้องช่วยกันเช็คนะคะ ว่ามีอะไรผิดพลาดหรือว่ามีตรงไหนที่ลูกค้าชอบเป็นพิเศษไหม ก็เลยทำงานหนักกันเกินไปหน่อย คริสตัลเองเนี่ยก็เพลียๆค่ะ ทำงานหนักเหมือนกัน ยังไงก็อยากให้ทุกคนเข้าใจคุณนายมอร์แกนด้วยนะคะ อีกอย่างคุณนายมอร์แกนเนี่ยตรวจร่างกายทุกเดือน ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พี่มาริโอไม่ต้องห่วงนะคะ เสียเวลา ทำไมไม่บอกตั้งแต่เนิ่นๆว่าคุณแม่จะมาร่วมงานวันเกิดของตัวเองไม่ได้ แบบนี้ฉันไม่เสียเวลามาจัดสถานที่หรอกนะ น่าเบื่อ ทุกคนแยกย้ายกันได้แล้ว ฉันไม่หิว
อะไรกันนักหนาเล่า
ไม่เป็นไรหรอกค่ะได้มาตั้งสองหมื่นละ
ก็จริงนี่ผมมีเงินเติมเกมแล้วนะ
เกือบไปแล้วไง เอ๊ะอาหมอว่าไงคะ ได้ค่ะเดี๋ยวคริสตัลรีบไป
อาการคุณนายไม่ค่อยดีเลยครับคุณคริสตัล หายใจอ่อนมาก ชีพจรจับแทบจะไม่เจอแล้ว ยังไงวันนี้เราก็ต้องพาคุณนายไปที่โรงพยาบาลครับ ถ้าจะให้มาซ่อนตัวอยู่แบบนี้ ผมว่าไม่ได้แล้ว
ได้ค่ะ งั้นต้องไปตอนนี้เลย เพราะว่าตอนนี้ทุกคนขึ้นไปข้างบนกันหมดแล้วค่ะ ไม่มีใครสังเกตเห็นแน่นอน เดี๋ยวไปรถส่วนตัวคริสตัลก็ได้ค่ะ ถ้าเรียกรถพยาบาลมาที่นี่ เกรงว่าจะไม่สะดวก เชิญค่ะอาหมอ
คือว่า เออเราตรวจอย่างละเอียดแล้ว พบว่ามีเนื้องอกในสมองครับ แล้วก็ เออต้องผ่าตัดด่วนเลย แต่ว่าด้วยความที่ก้อนเนื้อมันค่อนข้างที่จะใหญ่ หมอไม่รับประกันว่าคุณนายจะไหวไหม
ก้อนเนื้อใหญ่เลยเหรอคะ แล้วถ้าผ่าตัดแล้ว เปอร์เซ็นต์รอด กี่เปอร์เซ็นต์คะอาหมอ
หมอตอบไม่ได้เลย แต่ว่า น้อยกว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับคุณคริสตัล ด้วยความที่มันสะสมมานาน ผมเองก็พลาดที่รับคำสั่งจากคุณนายไม่ให้ตรวจร่างกาย
ไม่ไม่เป็นไรค่ะอาหมอ คริสตัลอยากให้อาหมอทำสุดความสามารถได้ไหมคะ
ผมจะทำสุดความสามารถครับ คุณคริสตัลรออยู่ข้างนอกก่อนนะครับ
ได้ค่ะ คริสตัลรอฟังข่าวดีนะคะคุณหมอ
ขอเครื่องมือหน่อย เอาหมอครับ คนไข้จะไม่ไหวแล้วครับ เอาเครื่องมือมา คุณหมอครับ ตอนนี้ชีพจรหาไม่เจอแล้วครับโถ่ยทำสุดความสามารถ ไม่ว่ายังไงก็ต้องช่วยให้ได้
อาหมอคะ คนไข้ไม่หายใจแล้วค่ะ
เส้นชีพจรยังมี เรายังมีหวัง
ชีพจรเต้นอ่อนมากค่ะอาหมอคนไข้ไม่หายใจแล้ว อาหมอ
คนไข้ เสียชีวิตเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
อาหมอคะ คุณนายเป็นยังไงบ้างคะ อาหมอ
หมอเสียใจด้วยครับคุณคริสตัล หมอทำสุดความสามารถแล้ว คุณนาย ร่างกายไม่สู้ดี คุณนายเสียชีวิตแล้วครับ
ว่าไงนะคะอาหมอ คุณนายมอร์แกน เป็นไปได้ยังไงคะ ทั้งๆที่ ทั้งๆที่คุณนายเขาก็ดูแลตัวเองดีมาโดยตลอด หนูควรใส่ใจคุณนายมากกว่านี้ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะคะ อาหมอ
คุณคริสตัล คุณคริสตัล พยาบาล พยาบาลดูคนไข้หน่อยครับ คุณคริสตัลได้ยินผมไหมครับ ทำใจดีๆเอาไว้นะครับ คุณคริสตัล
มีแค่เธอคนเดียวนะคริสตัล ยังไงช่วยหน่อยละกันนะ ปีเดียวเอง โธ่ อืม คริสตัลคิดถึงคุณนายมอร์แกนนี่คะ อยากจะกลับไปไทยสักหน่อย
แต่งตัวอะไรของแกเนี่ยฮะ นี่จะไปนัดบอร์ดนะ นึกว่าจะไปขึ้นดอยขึ้นเขาที่ไหน สุดยอด perfect เลยล่ะ ฉันชอบ แบบนี้แหละ ดูดีสุดๆ อย่างกับลูกคุณหนูคุณนาย ถ้าแกไม่มีแฟนสักทีเนี่ย ฉันเนี่ยก็คงต้องเทขายหุ้นให้คนอื่น ไม่ต้องมีใครรับมรดกจากฉันทั้งนั้นแหละ รวมถึงแกด้วย
เอาเรื่องนี้มาขู่กันอีกแล้ว ไหนว่าจะรอดูตอนที่หนูมีแฟนยังไงล่ะคะ ทำไมถึงรีบหนีไปแบบนี้ล่ะ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับชิงรักหักมรดกตอนที่ สิบสาม ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบกันหรือเปล่าเอ่ย อี พี นี้นี่ก็ดราม่ากันสุดๆเลยนะคะทุกคน คริสตัลเนี่ยจะใช้ชีวิตต่อยังไงนะคะ ต้องรอติดตาม episode ต่อไปกันค่ะ ในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมาถึงตรงนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แนทด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตาม episode ต่อๆไปกันด้วยนะคะ วันนี้แนทกับชิงรักหักมรดกก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย